ลองปังพำพำพำ ลองเหล่าพำพำพำ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมตามติดชีวิตของผมเลย ชีวิตนักดนตรีเนี่ย 1 วันของการรับงานเนี่ยเริ่มต้นยังไง เริ่มแรกขนเครื่องเองก่อนเลยจ้า เซตกลองแขก กลองยาว ตะโพนไทย แล้วก็ขลุ่ยให้เรียบร้อย หลังจากนั้นซาวด์เช็คกันเลย งานวันนี้เขานัดเรา 8 โมงเช้าจ้ะ อ้าว กลองยาวก็มา ต่อด้วยตะโพนไทย กลองแขกจ้า เพลย์ลิสต์ทั้งหมดของวันนี้ก็มีประมาณ 18 เพลงจ้ะ เบาๆ เนาะ อันนี้กับข้าวเลย กับข้าวไหมครับ กับข้าวของแขกจ้า ไม่ใช่ของเรา หลังจากที่ซาวด์เช็คแล้วก็ฝึกซ้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณ 4 โมงครึ่งเนี่ยก็เริ่มแต่งตัวนะครับ แล้วก็เตรียมตัวทำการแสดงประมาณ 5 โมงครึ่ง ช้างจ้ะช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ฟังกันเพลินๆ ไปก่อนเนาะ เสร็จงานประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับ ก็ขนของกลับบ้านจบ ดูคลิปนี้จบแล้ว รีบไปซ้อมดนตรีเลย สักวันหนึ่งจะเป็นโอกาสของคุณทุกคนแน่นอนครับ กดติดตามผมกันด้วยนะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ เลย แล้วเจอกันคลิปต่อไปจ้า